สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ โควิดนะครับ ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ ครูเป็นห่วงนะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมล้างมือนะครับ ครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ครูชื่อนิทัศน์แสงสีเพชรนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูทัศน์ก็ได้นะครับ ครูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เรียนคณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษานะครับ ครูก็ดีใจนะครับที่ได้มาสอนนักเรียนทุกคนนะครับ แต่ก็แอบน้อยใจนิดนึงเพราะว่าเราได้มาเจอในช่องทางแบบนี้นะ เพราะว่าครูก็อยากรู้จักนักเรียนทุกคนเหมือนกัน อยากรู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ แบบให้นักเรียนออกมาแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรด้วยสถานการณ์แบบนี้เราเจอกันทางนี้ก็ได้นะครับ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของหุ่นนิ่งนะครับ นักเรียนเคยเรียนหรือยังครับ ถ้าหากว่ายังไม่เคยเรียนเราก็มาเรียนพร้อมๆกันในชั่วโมงนี้เลยนะครับ แต่ถ้านักเรียนได้เรียนแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคการวาดหุ่นนิ่งแบบง่ายๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ สมมุติว่าครูยกตัวอย่างเพื่อนนักเรียน2คนนะครับให้ออกมายืนหน้าชั้นเรียน โดยคนแรกนะครับโบกมือไปมานะครับ ส่วนคนที่2ให้ยืนนิ่งๆนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตว่าเพื่อนคนแรกมีลักษณะเหมือนอะไรครับ เคลื่อนไหว มีลักษณะเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ไม่อยู่กับที่ ไม่อยู่นิ่งนั่นเองครับ ส่วนเพื่อนคนที่2ครับ ลักษณะเหมือนอะไร วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนะ ติ๊กตอก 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 เรื่องของหุ่นนิ่งใช่ไหมครับ เพื่อนคนนี้ลักษณะเหมือนอะไรครับ เหมือนหุ่นนั่นเองครับ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้เนาะ ครูต้องพูดโดยที่ไม่เห็นหน้านักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ นักเรียนดูเพื่อน2คนนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับ เพื่อนคนแรกกับเพื่อนคนที่2มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ แตกต่างโดยคนแรกนะครับมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับ ส่วนคนที่2ก็มีความสงบนิ่งเหมือนหุ่นเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าครูจะให้นักเรียนวาดรูปเพื่อน2คนนี้นักเรียนจะเลือกวาดเพื่อนคนไหนครับ ที่ง่ายนะครับ ใช่แล้วเพื่อนคนที่2ใช่ไหมครับ เพราะว่ายืนนิ่งๆ ง่ายต่อการสังเกตนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการวาดหุ่นนิ่งแบ่งออกเป็นกี่ประเภทไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลย การวาดหุ่นนิ่งนั้นแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ ซึ่งประเภทแรกก็คือการวาดหุ่นนิ่งจากธรรมชาตินั่นเองครับ ส่วนประเภทที่2การวาดหุ่นนิ่งจากวัตถุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนดูภาพเหล่านี้ โดยเริ่มที่ภาพแรกครับ ภาพนี้เป็นการวาดหุ่นนิ่งจากอะไรครับ จากธรรมชาตินั่นเองครับ ภาพนี้นะครับ เป็นการวาดหุ่นนิ่งจากอะไรครับ จากวัตถุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับ เป็นภาพวาดหุ่นนิ่งจากอะไรครับ ใช่แล้วครับ เป็นภาพวาดหุ่นนิ่งจากธรรมชาตินะครับ ภาพสุดท้ายนะครับ นักเรียนดูดีๆนะครับ เป็นภาพวาดหุ่นนิ่งจากอะไรครับ จากอะไร มีอะไรบ้างในภาพนี้ มีทั้ง การวาดหุ่นนิ่งจากธรรมชาติ แล้วก็ การวาดหุ่นนิ่งจากสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับนักเรียนสังเกตภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพการจัดวางหุ่นนิ่งนั่นเองครับ ดูจะมีลักษณะหลากหลายนะครับ มีทั้ง สิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็สิ่งของจากธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ การวาดหุ่นนิ่งครับ เป็นการวาดสิ่งของที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยมีการร่างภาพ แล้วก็มีแสงเงาให้สมกับ ภาพจริงนั่นเองครับ นักเรียนพอจะดูคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเนื้อหากันนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ครับนักเรียนครับ การวาดหุ่นนิ่งครับ การวาดหุ่นนิ่งเป็นการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่นำมาจัดขึ้นโดยจะมีขอบเขตของหุ่นนิ่งไม่มากนะครับ เป็นการจัดขึ้นเองตามจุดมุ่งหมายที่ต้องการจะฝึกฝนนะครับ และต้องการจะถ่ายทอดความหมายนะครับ และการวาดหุ่นนิ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับของการวาดภาพเส้นสร้างสรรค์อื่นๆ เพราะต้องฝึกการสังเกตนะครับ และเป็นการพิจารณาทั้งขนาดสัดส่วนรูปร่างรูปทรง เส้น น้ำหนักแสงเงาและมุมมองนะครับ ต่อไปนะครับ ประเภทของการวาดหุ่นนิ่งครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้น ก็คือประเภทแรกก็คือ การวาดหุ่นนิ่งจาก ธรรมชาตินะครับ ส่วนประเภทที่ 2 การวาดหุ่นนิ่งจากวัตถุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทิศทางของแสงนะครับ ทิศทางแสงเงานั่นเอง ทิศทางของแสงนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ ตามสไลด์นี้เลย ส่วนแรกนะครับ เป็นทิศทางแสงบน คือแหล่งกำเนิดแสงจะอยู่บนหัวเรานะครับ หรือมุมสูงนั่นเองครับ 2 นะครับ ทิศทางแสงข้าง ทิศทางแสงข้างหมายถึง ทุกทิศทางที่มาจากทางด้านข้าง ไม่ว่าจะมาตรงๆหรือมาเฉียงนะครับ ส่วน 3 ทิศทางแสงด้านหน้านะครับ แสงจะมาทางด้านหลังของวัตถุที่เป็นแม่แบบ หรือถ้าเรียกเป็นคำพูดที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือทิศทางย้อนแสงนั่นเองครับ 4 นะครับ ทิศทางแสงด้านหลัง ก็คือ ทิศทางของแสงจะเข้ามาทางด้านหน้าของตัวแบบนะครับ หรือวัตถุ หรือทิศทางตามแสงเหมาะสำหรับการถ่ายภาพทั่วไป เช่น การถ่ายภาพวิว ทิวทัศน์ หรือภาพคน เมื่อถ่ายออกมาแล้วจะให้ภาพที่เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ทิศทางของแสงต่างๆนะครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยเฉพาะภาพแรกนะครับ ทิศทางของแสงตกลงมาทางไหนครับ ทิศทางของแสงจากด้านบนนั่นเองครับ หรือว่าอาจจะไม่ด้านบนสักทีเดียวนะครับ ดูจากภาพนี้แล้วเหมือนจะเป็นด้านเฉียงมากกว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทิศทางต่างๆของแสงนะครับ จะแสดงให้เห็นตามภาพนี้ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคการลงน้ำหนักของแสงเงานะครับ ในการวาดหุ่นนิ่งนั้นเราต้องลงแสงเงาให้ถูกต้องตามหลักกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้หุ่นนิ่งนั้นเกิดความเป็นมิติ แล้วก็ทำให้มีน้ำหนักนะครับ ดูมีความสมจริงนะครับหนึ่งเลยนะครับ การแนเงา นักเรียนดูตามสไลด์นะครับ ภาพแรกจะเป็นการแนเงาแบบการใช้เส้นอะไรครับ ลักษณะแบบนี้คือเส้นขนานใช่ไหมครับ เพราะว่าจะเป็นการวาดเส้นแบบอะไรครับ แบบแนวตรงหรือว่าแนวเฉียงนะครับ จะไม่มีการทับหรือว่าการสานเส้นนะครับ ส่วนภาพที่2ได้สังเกตไหมครับ แตกต่างจากภาพแรกอย่างไร ภาพที่2นะครับจะเป็นการ แรงเงาแบบใช้เส้นกางเขนนะครับ หรือเส้นสันนั่นเองครับ ซึ่งเส้นสันจะสังเกตได้อย่างไรรู้ไหมครับ ในการที่เราวาดเส้นนะครับ เราจะใช้เส้นแบบขนานกันก่อนนะครับ เส้นขนาน เวลาเราสานเส้นก็ จะทำในแนวเฉียงเหมือนเส้นมันตัดกันครับ เขาก็จะเรียกว่าเส้นสันนั่นเองครับ สังเกตได้ตามเทคนิคที่2เลยครับ ส่วนเทคนิคที่3นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคการเกลี่ยเพื่อให้ดูกลมกลืนนะครับ วิธีนี้จะเป็นการแดงเงาก่อนนะครับ ใช้ดินสอแดงเงา คือไล่จากเข้มมาอ่อนนะครับ เหมือนระบายสีไม้เลยนะครับนักเรียนทุกคนไม่ยากครับ ส่วนเทคนิคที่4นะครับนักเรียนสังเกตว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ เทคนิคจุดนั่นเองครับ ซึ่งเราสังเกตจากภาพนะครับ จะมีจุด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 นะครับ เทคนิคนี้นะครับจะเป็นการ สร้างสรรค์ผลงานที่อาจใช้เวลานานนิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องใช้จุดโดยมีการใช้เวลาเนาะ ส่วนเทคนิคที่ 5 นะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคการ ฝนครับ หรือว่าการใช้เส้นวน เส้นวนก็คือแบบนี้นะครับ วนวนวนเรื่อยๆนะครับ เกลี่ยไปเรื่อยๆให้มันกลมกลืนกันนะครับ ส่วนเทคนิคที่ 6 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เทคนิคนี้จะเป็นการแรงเงาแบบโดยใช้มือเกลี่ยให้กลมกลืนกันนะครับ เราสามารถแรงเงาเหมือนเทคนิคที่ 3 เลยนะครับ แรงเงาเสร็จแล้ว เราดูแล้วมันยังไม่เรียบ มันเกลี่ยไม่เท่ากัน จากนั้นก็ใช้มือเกลี่ยภาพนะให้มีความเนียนขึ้น จะทำให้ภาพดูสวยขึ้นนั่นเองครับ หรือว่าบางคนจะใช้สีฝุ่นนะครับ ที่เป็นผงฝุ่นนะครับ เอามาใส่ลงบนกระดาษ แล้วก็ใช้ภูกานหรือว่าใช้มือเราในการฝนก็จะทำให้เกิดเทคนิคนี้ได้ครับ ต่อไปสไลด์นี้จะเป็นสไลด์เกี่ยวกับขั้นตอนการวาดหุ่นนิ่งนะนักเรียนทุกคน โดยเริ่มที่ขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกเราจะกำหนดพื้นที่และตำแหน่งของหุ่นนิ่งนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราสังเกตว่าหุ่นนิ่งนั้นครับ หุ่นนิ่งมีสัดส่วนกี่ส่วนนะครับ อย่างหุ่นนิ่งที่ครูนำมาวาดนะครับ จะมีลักษณะกี่ส่วนนักเรียนสังเกตจากภาพนี้มีกี่ส่วนครับ 3 ส่วนใช่ไหมครับ ตามภาพนี้เลย ภาพที่ 3 ภาพที่ 3 เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคการร่างภาพก่อนนะ ผิดถูกยังไงก็สามารถลบได้แก้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคนี้ไม่ยากนะ ร่างก็จะเป็นการกะสัดส่วนโดยการล็อกสัดส่วนนั่นเองครับ เพื่อที่แบบจะได้ทำงานขั้นต่อไปได้ง่ายขึ้นนะ ส่วนเทคนิคที่ 4 นะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เราต้องสังเกตที่ทางของแสงเงานะครับ ว่าแสงนั้นมันจะมาทางไหนนะครับ โดยสังเกตง่ายๆจากวัตถุที่เรานำมาวางไว้นะครับ วัตถุนี้มีความสว่างทางด้านไหนนะครับ ถ้าฝั่งไหนสว่างมากนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นทิศทางของแสงละ อันนี้ขั้นตอนที่ 4 จะเป็นการลงเงาแบบคร่าวๆนะนักเรียนทุกคนจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นขั้นตอนที่ต้องเพิ่มรายละเอียดหรือว่าลงรายละเอียดให้ที่สุดให้เหมือนกับหุ่นนิ่งที่เรานำมาวางไว้นะครับ เราสามารถแก้ไขแล้วก็ เพิ่มได้เรื่อยๆนะ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการวาดหุ่นนิ่งมากยิ่งขึ้นครูจะให้นักเรียนไปชมคลิปกันนะครับ คลิปเกี่ยวกับการสอนวาดภาพหุ่นนิ่งนะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะครับ แล้วก็ตั้งใจฟังดีๆ เราจะสามารถปฏิบัติได้นะครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ
ครับนักเรียนทุกคนครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะกำหนดตำแหน่งของหุ่นนิ่งก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการแบ่งครึ่งไม่ใช่แบ่งครึ่งครับแบ่งซ้ายขวาให้มันเท่ากันนะครับเพื่อที่แบบ จะมีความสมดุลนั่นไงครับจะได้วาดง่ายขึ้นด้วยนะครับการกำหนดตำแหน่งนี่คือจะทำให้เรากะสัดส่วนได้ถูกต้องนะครับ ครับนักเรียนทุกคนครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการแบ่งสัดส่วนของหุ่นนิ่งนะครับ สังเกตดูสี่เหลี่ยมที่เราแบ่งไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนักเรียนทุกคน มันยังอยู่นะครับแล้วก็เส้นแบ่ง ระหว่างซ้ายขวาเท่ากันนะครับยังอยู่นะครับจากนั้นเพิ่มแค่2เส้นครับโดยการ สังเกตหุ่นนิ่งที่เรานำมาวางไว้นะครับแล้วก็ตีสเกลตามนั้นเลยครับตามสัดส่วนนะครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการร่างภาพนะครับถ้าเราตีสัดส่วนเสร็จเรากะสัดส่วนของหุ่นนิ่งเสร็จนะครับก็จะวาดง่ายขึ้นนะครับวาดหุ่นนิ่งตามนั้นเลยครับส่วนหุ่นนิ่งของครูจะมีประมาณ3ส่วนนะครับนักเรียนทุกคน ก็ส่วนบนส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้ายนะครับไม่ยากครับนักเรียนก็ทำได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการลงแสงแบบเบาๆนะครับ ยังไม่เก็บรายละเอียดเยอะให้รู้ว่าแสงเข้าทางไหนนะครับสังเกต ภาพหุ่นนิ่งครูนะครับแสงจะเข้าทางด้านขวานะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับครูจะไม่ลงน้ำหนักเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นการ mark จุดนะครับ mark แสงด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ลงรายละเอียดง่ายนะครับเราจะได้ไม่งงด้วยครับนักเรียนก็ทำได้ครับง่ายมากเลยทำตามขั้นตอนที่ครูสอนนะครับนักเรียนจะทำได้เลยนะครับครับส่วนขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับอันนี้วัตถุของครูจะเป็นวัตถุมันเงานะครับครูก็จะลงน้ำหนักแสงเงาตามที่ลงตั้งแต่เนิ่นๆนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่สอนไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มรายละเอียดนะครับ จากจุดที่ยังไม่เข้มเราก็เพิ่มให้มันเข้มขึ้นนะครับ เพื่อเป็นไฮไลท์ของ วัตถุที่มันมี พื้นผิวมันวาวนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักแสงเงาอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ภาพเกิดมิตินั่นเองครับ นักเรียนก็ ทำตามนะครับ ปฏิบัติตามขั้นตอนนักเรียนจะทำได้แน่นอนครับ ครับ ต่อไปนะครับนักเรียนทุกคนจะเป็นวิดีโอการปฏิบัติงานนะครับ เพื่อให้เห็นเทคนิควิธีการทำงานหรือว่ากระบวนการต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับ ครูก็จะกำหนดแสงก่อนนะครับ จากภาพนี้แสงจะมาทางด้านขวามือของครูนะครับ จากนั้นครูก็ลงแสงเงาแบบคร่าวๆนะครับ โดยจะใช้เส้น อะไรครับนักเรียนที่นักเรียนเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเส้นขนานนะครับนักเรียนทุกคน ครูก็จะ แรงเงาไปเรื่อยๆนะครับ ลงแสงเงาตาม วัตถุที่เราสังเกตเห็นนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ วิธีการแรงเงานะครับ จะเป็นการแรงเงาสังเกตวัตถุนะครับ มีความโค้งหรือว่าตรงครับ ถ้าโค้งเส้นก็จะโค้งตามวัตถุนะครับ ง่ายๆครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการมาร์กจุดนะครับ แบบไม่ต้องลงละเอียดมาก เรามาร์กจุดแสงเงาอยู่ตรงไหนนะครับ ปล่อยว่างไว้นะครับ ตามภาพนี้เลย อันนี้จะเป็น เงาตกกระทบนะครับ เงาตกกระทบลงบนพื้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปขั้นตอนนี้เริ่มลงเงานะครับ ลงเงาแบบเข้มนะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดให้มันมีความชัดขึ้น แล้วก็ให้มีมิติมากขึ้นนั่นเองครับ สังเกตนะครับ จากเงาที่ครูทำแบบคร่าวๆนะครับ ลงเงาแบบคร่าวๆ ตอนนี้ก็เริ่มเข้มขึ้นแล้วนะครับ บางจุดนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยสังเกตจากวัตถุนะครับ ว่าส่วนไหนที่มันเข้มบ้าง แสงตกกระทบทางไหนบ้าง แล้วก็ แรงเงาตามนั้นเลยนะครับ โอเคครับ นักเรียนก็ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับนักเรียนทุกคนมาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็น ใกล้จะถึงฝั่งที่แบบ ผลงานจะสามเหลี่ยมแล้วนะ ก็ ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนดังกล่าวนะครับ ที่ครูได้สอนมันง่ายด้วยซ้ำนะครับ ถ้านักเรียนตั้งใจดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากชมคลิปนี้ไปแล้ว รู้สึกว่ามันยากหรือมันง่ายครับ สำหรับครูถ้าทำตามขั้นตอน ไม่ยากนะครับ ถ้าคนทำใหม่ๆอาจจะ ออกมาไม่ค่อยสวยตามที่เราต้องการเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เรื่องแบบนี้เราต้องฝึกบ่อยๆ แล้วก็ฝึกสังเกตบ่อยๆ สังเกตวัตถุที่อยู่รอบตัวเรา หรือว่าฝึกฝน เรามานั่งวาดหุ่นนิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เรามีทักษะเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับ มากขึ้น แล้วก็ฝึกข้อมือเรานะครับ ให้มันคล่องแคล่วถ้าเราทำประจำนะ นักเรียนก็ไปฝึกดูนะครับ นี่นะครับ จะเป็นผลงานที่ใกล้สมบูรณ์แล้ว สังเกตจุด สังเกตแสง สังเกตแต่ละอย่างที่ครูได้ทำมานะครับ ในภาพในวิดีโอนี้นะครับ ของแบบนี้ต้องใช้เวลาครูเข้าใจนะครับ นักเรียนทุกคนสู้ๆนะครับ นี่นักเรียนทุกคนครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากคลิปนี้นักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนไปปฏิบัติด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากชมคลิปวิดีโอไปนักเรียนพอจะรู้คร่าวๆใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ สไลด์นี้ครูจะให้ดูตัวอย่างการวาดหุ่นนิ่งนะ การวาดหุ่นนิ่งนะครับ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะ คือการนำสิ่งของมาวางลงแล้วก็ลำวาดรูป โดยรูปแรกจะเป็นภาพของมีดกบเหลานะครับ นักเรียนก็ สามารถนำมาวางแล้วปฏิบัติ ส่วนเทคนิคนั้นครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ จะใช้เทคนิคไหนก็ได้ตามภาพฝั่งซ้ายมือของครูนะครับ นี่ ต่อไปนะครับครูจะมาพูดถึงวัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ ดินสอ HB ดินสอ 2B 3B 4B 5B 6B จนถึง EE นะครับ เป็นดินสอที่เข้มสุดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ 2 ก็จะเป็นแผ่นรองวาดเขียนนะครับ ซึ่งเรียกว่ากระดานวาดเขียนนั่นเองครับ ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นยางลบนะครับ ยางลบทุกคนต้องมีนะ เพราะว่าเวลาเราสร้างสรรค์ผลงานนะครับ บางทีเราไม่พอใจนะ บางทีแสงมันจะตกลงมาทางด้านนั้น เราก็สามารถลบออกได้นะ ลบตรงนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นแสงจัดนั่นเองครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นกระดาษนะครับ กระดาษควรจะเป็นกระดาษเรียบนะครับ หรือว่ากระดาษ A4 ก็ได้นะครับ จะทำให้เราวาดภาพออกมาได้สวยนะครับ ยิ่งเฉพาะเทคนิคการวาดเส้นนะครับ ออกมาดูสวยแน่นอนครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของใบงานนะ ขอนักเรียนตั้งใจทำนะครับ อันนี้มีส่วนของคะแนนด้วยนะ คะแนนทั้งหมด 10 คะแนนนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ ใบงานนี้ขอให้นักเรียนนำเอาสิ่งของที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่บ้านใช่ไหมครับนักเรียนอยู่บ้านก็นักเรียนหาช้อนหรือหาสิ่งของใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นผลไม้ในตู้เย็นก็ได้นะครับ เอามาจัดวางแล้วก็วาดรูป หรือไม่ก็มีดกบเหลา คัตเตอร์ หรือเข้าไปในห้องครัวนะครับ จะมีช้อนมีจานมีชามอะไรก็นำมาวางแล้วสามารถวาดรูปได้นะครับ นักเรียนต้องมีผลงานส่งครูนะครับ ซึ่งครูจะมีคะแนนให้คนละ10คะแนนนะครับ นักเรียนทุกคนส่งกันมาทุกคนนะครับนักเรียน ใบงานชิ้นนี้สำคัญนะครับ ขอนักเรียนทำมาส่งด้วยนะครับ ครับนักเรียนทุกคนครับ ก็จบการเรียนการสอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ครูสอนเข้าใจไหมครับ ต้องเข้าใจนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็ครูขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะหรือว่าคาบหน้าถ้ามีโอกาสได้สอนนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับครูขอให้นักเรียนดูแลตัวเองดีๆ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ขอให้นักเรียนไปไหนมาไหนล้างมือบ่อยๆนะครับ สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย